สวัสดีค่ะ นารีขี่ม้าขาวพยากรณ์ค่ะ วันนี้เรามาดูคลิป Random กันนะคะ ในหัวข้อ อิทธิพลดาวเกต รอบนี้จะส่งผลต่อชีวิตคุณอย่างไรบ้างนะคะ ดาวเกตที่เข้ามาในรอบนี้ ดาวเกตจะเป็นตัวแทนของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ตัวแทนของปาฏิหาริย์ตัวแทนของสิ่งที่ไม่คาดฝัน ตัวแทนของความไม่คาดคิด ตัวแทนของโชคลาภแบบ แปลกๆตัวแทนของ เขาเรียกว่าสิ่งลึกลับอะ สิ่งลึกลับหรือบุญเก่าหนุนนำอะไรก็แล้วแต่ที่ จะจรเข้ามาหาคุณ มันเหมือนกับถึงเวลาที่คุณจะต้องได้รับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง บุญเก่าที่คุณสั่งสมมามันจะเข้ามาหาคุณแล้วเนี่ย หรือว่าคุณจะได้ไปเกี่ยวข้องกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรก็แล้วแต่ผู้มีบารมีผู้สูงส่งการเลื่อนตำแหน่งอำนาจอะไรก็แล้วแต่นะ ซึ่งมันจะเข้ามาแบบแปลกๆแบบที่นี่ว่าคุณคาดคิดไม่ถึง มันเป็นเหมือนชะตาในอดีตของคุณที่จรมาให้คุณจะต้องได้นะเนี่ยคืออิทธิพลของดาวเกตที่จะหนุนนำทีนี้ถามว่ามันจะหนุนนำทุกคนไหมก็อาจจะไม่ทุกคน แต่บนโลกนี้มันมีตั้งกี่ล้านคนละมันก็ต้องมีบ้างแหละนะ และคนที่หนุนโดนได้ดาวเกตหนุนนำหนึ่งในนั้นอาจจะเป็นคุณก็ได้ นะที่ฟังคลิป Random นี้ถูกไหมคะ ไพ่เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปนะไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่งก็ ดูไว้เพื่อความบันเทิงดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์กดแชร์และทุกคอมเมนต์นะ กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปเนาะ ใครที่มีดาวเกตดีบวชเป็นพระเป็นเจ้าดีนะเพราะจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะนะ <laughs> คือเป็นคนที่รอดปาฏิหาริย์ตลอดนะคะ ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้เหมือนแมวเก้าชีวิต แต่สุขสมหวังในความรักก็ยากยาก <laughs> แมวใช่ไหมอันนั้นคือเจ้าชะตาต้องเป็นดาวเกตนะอ่ะดูของคนสิเก้าถ้วยเก้าถ้วยมาเลย เป็นคนที่ ให้คำแนะนำคนอื่นได้หมดอะยกเว้นเรื่องของตัวเอง <laughs> เขาเรียกว่าอะไรดีล่ะ เป็นที่ปรึกษาเป็นร่มโพล่มไทรของผู้อื่นได้หมด แต่พอปัญหาตัวเองเป็นไงคะติดแงก ติดแงก หนึ่งไม้เท้าอ่ะเรามาดูดีกว่าอิทธิพลดาวเกตดาวเกตมาจริงๆด้วยอ่ะดาวเกตเป็นตัวแทนสิ่งศักดิ์สิทธิ์เห็นป่ะเดี๋ยวเราแฟนก็ขึ้นเลยมหัศจรรย์ใจของหน้าไพ่นะคะ บางคนอาจจะมีเกณฑ์หันเข้าสู่ทางธรรมได้นะคะหรืออาจจะบรรลุทางธรรมก็ได้ในรอบนี้อิทธิพลหน้าไพ่แม่หมอเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือเร็วสุด3เดือนช้าสุดใน1ปีก็คือนับตั้งแต่ Random นี้เป็นต้นไปเนาะคุณอาจจะมีเกณฑ์หันเข้าสู่ทางธรรม คุณอาจจะเจอคนเจ้าชู้มาเยอะอ่ะหรือไม่ก็คุณอาจจะเป็นนักเทศน์ครูบาอาจารย์ที่เก่ง เป็นนักการศาสนาเคยบวชเป็นพระแล้วได้เลื่อนขั้นเป็นระดับเจ้าอาวาสเป็นอะไรก็แล้วแต่นะคุณมีเกณฑ์จะได้ถ้าคุณเป็นพระอยู่นะก็มีเกณฑ์จะได้เลื่อนขั้นสมณะแต่บางคนอาจจะว่าบวชแล้วไม่อยากเลื่อนขั้นอยากออกธุดงค์อยากปล่อยวางก็ได้เลยค่ะแต่ตามหน้าไพ่เหมือนกับว่าถ้าคุณมาทางศาสนาจะดีบางคนอาจจะผันตัวเองเข้าสู่ทางศาสนาบางคนอาจจะได้อาชีพใหม่ได้งานใหม่งานที่เกี่ยวข้องกับการสอนสั่งผู้คนงานที่เกี่ยวข้องกับการแพทย์การรักษาผู้คนการช่วยเหลือผู้คนรวมถึงงานเกี่ยวกับด้านการศาสนา อาจจะได้เป็นรัฐมนตรีกระทรวงศาสนากระทรวงที่เกี่ยวกับการศาสนา กระทรวงอะไรนะ วัฒนธรรมเหรอไม่รู้เหมือนกันกระทรวงอะไรเดี๋ยวไว้ถ้าแม่หมอเป็นนายกแล้วกันแม่หมอจะตั้งอะไรนะกระทรวงหมอดูเนาะ <laughs> ดีไหม แม่หมอก็ว่าไป พูดเล่นพูดเล่นเอาเป็นว่าทางศาสนาคุณจะดีและคุณอาจจะมีเกณฑ์ได้พบปะผู้คนที่เป็น คนในกลุ่มสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหมือนกับคุณได้เจอผู้ใหญ่ที่อุปถัมภ์ได้เจอคนที่จะมาชี้นำแนวทางคุณนะคะบางทีคุณอาจจะโอ้ยทำยังไงมันก็ไม่บรรลุเนาะ <laughs> มาฟังคลิปแม่หมอปุ๊บบรรลุปั๊บอะไรเงี้ยหรือไปเจอพระสงฆ์องค์เจ้าผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขาชี้นำแนวทางคุณสอนสั่งคุณให้คุณสามารถ เข้าอกเข้าใจธรรมะหรือเข้าสู่ทางธรรมได้ และ มันจะเป็นอะไรที่ หลังช่วงพระเกศเข้ารอบเนี้ยคุณจะได้รับการอุปถัมภ์จากผู้หลักผู้ใหญ่ในเรื่องของการงานนะคะโดดมาเลยในเรื่องของการงานนะได้รับการอุปถัมภ์Nine of Swords แปดถ้วยมีเกณฑ์ได้โยกย้ายค่ะเปลี่ยนงานใหม่เปลี่ยนเอามาคนก็ออกธุดงค์บอกแล้วคุณจะได้ออกธุดงค์ <laughs> ออกธุดงค์ค่ะถ้าคุณบวชพระคุณก็อาจจะได้ออกธุดงค์หรือไม่ก็เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือบางคนอาจจะต้องไป เขาเรียกว่าทำงานในเกี่ยวกับด้านการช่วยเหลือคนน่ะเดินทางไปตามที่ต่างๆอ่ะชีวิตคุณนะเดินทางไปตามที่ต่างๆแล้วก็ไปช่วยเหลือหมู่บ้านต่างๆอะไรเงี้ย เป็นพวกเขาเรียกว่าไงอ่ะสาธารณประโยชน์หรือว่าพวกมูลนิธิอะไรอย่างนี้ก็ได้ไง บางคนเป็นแพทย์อาสาอะไรเงี้ยก็ได้นะคะคุณมีเกณฑ์ที่จะได้ไปทำหน้าที่ตรงเนี้ยให้สำเร็จผลคือ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาจะมาช่วยเหลือคุณให้งานสำคัญบางอย่างของคุณประสบความสำเร็จนะคุณมีเกณฑ์จะได้เริ่มต้นงานใหม่ เริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ต่างถิ่นต่างแดนได้นะจะไปเจอผู้หลักผู้ใหญ่ที่อุปถัมภ์คุณไปเจอคนใจดีคนศีลสูงอ่ะบางทีคุณอาจจะมีปัญหาจะต้องออกจากบ้านไปทะเลาะออกจากงานไปก็แล้วแต่เหมือนกับว่า คุณจะไปเจอครอบครัวดีคนที่ดีเจ้านายที่ดีเพื่อนฝูงที่ดีเขาอุปถัมภ์คุณก็ได้นะคะแล้วชีวิตอาจจะมีการเดินทางแบบรวดเร็วมากเลยแบบปุบปับอะ โยกย้ายการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงแบบปุบปับการทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างในจุดที่คุณเคยมีอยู่ทิ้งทุกอย่างแล้วมุ่งหน้าไปสู่ที่ใหม่แต่ที่ใหม่ของคุณมันเหมือนการเริ่มชีวิตใหม่ของคุณเลยอะแล้วเป็นการเริ่มชีวิตใหม่ที่คุณเหมือนกับไปอยู่กับพระอยู่กับเจ้าอะอยู่กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่กับคนดีอยู่กับคนมีศีลน่ะอยู่แล้วคุณจะปลอดภัยอยู่แล้วคุณจะมีความสุขนะคะมันเหมือนคุณอยู่ที่เดิมคุณคงไม่มีความสุขเพราะไม่อย่างนั้นอะ แปดถ้วยมันคงไม่ขึ้นมาเหมือนกับคุณเป็นผู้ให้เนาะ ให้แล้วสร้างเสร็จแล้วให้แล้วคุณก็ต้องละทิ้งไปมันถึงเวลาที่คุณจะต้องไปแล้วแล้วคุณต้องไปแบบปุบปับด้วยเห็นปะโยกย้ายแบบปุบปับ ย้ายแบบทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างไปเอาตายเอาดาบหน้าประมาณเนี้ยแต่ว่าโชคดีว่าไปแล้วคุณมีที่หลักใหม่ มีที่อยู่ใหม่นะคะ มีที่ปักหลักใหม่ที่มั่นคงในชีวิตของคุณด้วยนะอยู่กับคนดีอยู่กับคนมีศีลนะคะดังนั้นอะไรที่คุณต้องโยกย้ายอะไรที่คุณต้องลาจากมันเป็นการลาจากที่ไม่ดีด้วยนะ Knight of Swords เหมือนกับคุณอาจจะมีเกณฑ์ทะเลาะกับคนในครอบครัวทะเลาะกับคนในที่ทำงานโดนขับไล่สายส่งอะไรก็แล้วแต่นะคะแล้วคุณต้องจรลีย้ายออกไปแบบปุบปับแบบไวมากไม่ทันได้ตั้งตัวหรอก แต่ไปแล้วคุณไม่ต้องกังวลนะคุณจะไปเจอคนมีศีลคุณจะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่อย่างมีความสุขและอย่างมั่นคงด้วยนะคะแม่หมอมองว่าถ้าลักษณะแบบนี้คุณเป็นการหมดกรรมนะหมดกรรมจากที่อยู่อาศัยของคุณหมดกรรมจากครอบครัวคุณหมดกรรมจากที่ทำงานของคุณ หมดกรรมจากสภาวะแวดล้อมเดิมๆของคุณอ่ะ มันเหมือนกับว่าคุณโยกย้ายครั้งนี้คุณมีเกณฑ์ที่จะหลุดพ้นจากกรรมเก่า ได้นะคะรวมหมายรวมถึงสุขภาพคุณด้วยนะ มันเหมือนกับว่าถ้าคุณอยู่ที่เดิมคุณอาจจะเป็นคนที่สุขภาพไม่ดีป่วยออดออดแอดแอดก็ได้นะแต่ถ้าคุณย้ายที่ใหม่ย้ายต่างถิ่นแดนไกลนะอาจจะย้ายภูมิภาคย้ายต่างอำเภอจังหวัดไปจนถึงย้ายต่างถิ่นต่างแดนได้เนาะคุณไปแล้วคุณจะไปเจอเหมือนกับ คนที่เขาจะมีหนทางที่จะรักษา อาการเจ็บป่วยของคุณให้กลับมามีสุขภาพที่แข็งแรงได้นะคะ มันเหมือนกับคุณหลุดออกจากขุมนรก ไปสู่สวรรค์วิมานไปสู่ ที่ที่มันปลอดภัยไปสู่ทุ่งลาเวนเดอร์นะคะแม่หมอมองอย่างนั้นดังนั้นคุณไม่ต้องเครียดไม่ต้องกังวลกับการโยกย้ายครั้งนี้นะคะถ้ามันต้องย้ายปุ๊บปับก็ย้ายไปเลยค่ะไม่ต้องเศร้าเสียใจไม่ต้องร้องไห้ไม่ต้องกังวลนะเพราะชีวิตคุณจะไปเจอคนดีๆค่ะ อยู่แล้วมีความสุขอยู่ยิ่งยาวด้วยอบอุ่นนะคะ สถานที่ที่คุณจะไปอยู่ใหม่ ครอบครัวที่คุณจะไปอยู่ใหม่งานที่คุณจะไปทำใหม่ล้วนแล้วแต่สภาวะแวดล้อมนั้นอบอุ่นมากเลยเนี่ยเก้าถ้วย The Hierophant เป็นครอบครัวที่อบอุ่นเป็นผู้คนที่อบอุ่นสังคมที่อบอุ่นคุณอยู่แล้วคุณจะมีความสุข แล้วคุณก็ยอมที่จะละทิ้งทุกสิ่งที่คุณสร้างมาที่คุณอยู่มาไม่รู้กี่ปีแล้วคุณก็ทิ้งมันไม่เอาค่ะมาแต่ตัวกับเสื้อผ้าไม่กี่ชุดอะไรเงี้ย นะ มันเป็นดวงชะตาของคุณนะ 6ถ้วย โห The King of Pentacles 6เหรียญนะคะ8เหรียญว้าว The Star โอ้โหสุดยอดเลย ไม่ต้องกลัวการโยกย้ายครั้งนี้นะคะ ไม่ต้องทุกข์ระทมกับการขมขื่น จุดพลุฉลองให้กับตัวเองที่ตัวเองกำลังจะหมดกรรมเพราะที่ที่คุณไปเนี่ยหุยเป็นที่ที่มันเหมือนกับ เขาเป็น คุณเคยเป็นบริวารเก่าในอดีตชาติเขาก็ได้นะ คือคุณจะได้รับการต้อนรับการดูแลอย่างดีเนี่ยการดูแลอย่างดีจากสถานที่จากผู้คนที่คุณไปในที่ใหม่แห่งนั้นที่สำคัญ The Star เนี่ยคุณจะมีชีวิตใหม่สุขภาพบอกแล้วไงถ้าคุณเคยเจ็บป่วยอ่อนๆแอดแอดคุณจะได้รับการฟื้นฟูอ่ะ มันเหมือนกับคุณไปอยู่ในที่ที่ผู้คนมีศีลดี สภาวะแวดล้อมที่คุณอยู่เดิมมันอาจจะมีแต่ภูตผีปีศาจคุณไสยมนต์ดำอะไรก็แล้วแต่แต่คุณไปที่ใหม่แล้วมันสะอาดปลอดโปร่งมีแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่กับคุณ มันก็เลยทำให้คุณแบบว่า สุขภาพกายดีสุขภาพจิตดี พลังงานรอบๆตัวดีมันก็เลยทำให้ อาการเจ็บป่วยเนี่ยคุณทุเลาแล้วค่อยๆดีขึ้นด้วยนะการเงินการทองคุณยิ่งไม่ต้องห่วงเลยอ่ะเห็นไหมมีแต่คนพร้อมที่จะดูแลคุณ แล้ววันข้างหน้าคุณอ่ะ The King of Pentacles ราชาเศรษฐีเศรษฐีนีอ่ะเจ้าสัว คือในชีวิตคุณคุณไม่ต้องกลัวเรื่องเงินทองนะไม่ว่าจะยังไงก็มีคนดูแลคุณและตัวคุณเองก็จะมั่งคั่งร่ำรวยนะคะไม่มีวันตกอับไม่มีวันขัดสน แล้วคุณก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องคุ้มครองคุณอ่ะ ดาวเกตรอบนี้เนี่ยมันส่งผลชะตาคุณอย่างรุนแรงเขาเรียกว่าหักเหอย่างรุนแรงเนาะแต่เป็นการหักเหในทางที่ดีอ่ะ มันเหมือนกับโละ ของเก่าโละกรรมเก่าออกอ่ะ แล้วไปเริ่มชีวิตใหม่เริ่ม ที่ดีๆใหม่ๆเริ่มสังคมใหม่เหมือนกันเปลี่ยนชีวิตใหม่เลยก็ว่าได้เหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาเคลียร์ชีวิตให้คุณใหม่ยังไงก็ไม่รู้อะ เหมือนเอาชีวิตเก่าที่มันไม่ดีกรรมเก่าออกให้หมดแล้วก็มาอยู่ในที่ที่เป็นดินแดนของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดินแดนของผู้คนที่มีอารยธรรมสูงมีจิตวิญญาณที่สูงมีศีลที่สูงแล้วคุณอยู่แล้วคุณจะมั่งคั่งคุณจะร่ำรวยคุณจะมีความสุขจะมีแต่คนพร้อมที่จะดูแลคุณแล้วก็อยู่ด้วยกันแบบเกื้อกูลอาศัยกันและกันด้วยนะไม่ว่าจะเป็นที่ครอบครัวใหม่สถานที่ทำงานใหม่สภาวะแวดล้อมใหม่ไม่ว่าถิ่นที่นั้นคุณจะเคยไปหรือไม่เคยไปแต่คุณไปแล้วจะได้รับการตอบรับอย่างดี อยู่แล้วมีความสุขมากๆนะแค่ ไม่แน่ว่าคุณอาจจะไปแล้วอาจจะได้ร่วมเป็นครอบครัวของเขาก็ได้นะคะเป็นบุตรบุญธรรมเป็นน้องบุญธรรมเป็นลูกเขย เป็นลูกสะใภ้เป็นอะไรก็แล้วแต่นะคุณมีเกณฑ์หรือว่าได้ไปที่ทำงานใหม่แล้วผู้หลักผู้ใหญ่เขาแบบ อุปถัมภ์อะให้เงินให้ทองคุณดูแลคุณรักเมตตาคุณนะคะ เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งให้คุณน่ะ เอาเป็นว่าแม่หมอมองว่ามันดาวเกตครั้งนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขามา มาปรับเปลี่ยนชีวิตคุณใหม่ค่ะขัดชีวิตคุณใหม่อีกครั้งหนึ่งอ่ะเอาชีวิตเก่าที่มันเป็นสนิมอ่ะขัดออกไปหมด <laughs> แล้วก็ เหมือนกับคุณเป็นเพชรอ่ะเม็ดงามอ่ะแล้วมันโดนปกคลุมไปด้วยโคลนตมเนาะนานมาแล้วโดนปกคลุมไปด้วยโคลนตมอยู่ในสถานที่ที่มันใครก็มองไม่เห็นคุณค่าของเพชรเม็ดนี้ คุณเป็นเพชรอยู่กับตัวแต่คุณอยู่ในที่ที่คนเขาไม่เอาเพชรไง มันก็เลยไม่มีคุณค่าสำหรับคนเขาเหล่านั้น สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาก็เลยดาวพระเกศครั้งนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าทำงานเลยบอกว่าเพชรเม็ดนี้ไม่ควรที่จะอยู่ตรงนี้ ควรที่จะเอามาขัดสีฉวีวรรณให้มันใสให้รัศมีมันเปล่งปลั่งแล้วย้ายไปอยู่ในที่ที่มีคุณค่าอยู่ในที่ที่ใครก็อยากจะได้เพชรเม็ดนี้อยู่ในที่ที่ คุณอยู่แล้วอ่ะคุณมีคุณค่าสำหรับทุกๆคนและมีคุณค่าสำหรับตัวเองเนี่ยคือชะตาที่คุณกำลังจะเกิดขึ้น แล้วเกิดแบบปุบปับนะอันนี้ต้องบอกไว้ก่อน เกิดแบบปุบปับเลย บางคนบริวารในบ้านบริวารในที่ทำงานเนี่ยที่ไม่ดีกับคุณมากๆไม่รวมถึงผู้ใหญ่ด้วยก็ได้นะ เขาเรียกว่ามีแต่วันๆจิกจิกกัดกัดคุณน่ะ มันก็ไม่ได้ทำอะไรมากนะแต่มันจิกกัดน่ารำคาญไหม ถ้าคุณอยู่กับใครสักคนหนึ่งอะทำอะไรก็รู้สึกว่าผิดในสายตาเขาขวางหูขวางตาในสายตาเขาอันนั้นก็ไม่ดีไอ้นี่ก็บ่นอันนั้นก็จิกมันน่ารำคาญเนอะ <laughs> พูดง่ายๆว่ามันคุณอาจจะอยู่คนละพงเผ่ามาก็ได้นะในครอบครัวหรือที่ทำงานเดิมของคุณมันคนละพงเผ่ากับคุณคุณก็เลยอยู่ไม่ได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาบอกว่าเฮ้ยคุณต้องย้ายพงเผ่าค่ะ อย่าไปอยู่ในพงเผ่าที่มันไม่ใช่พงเผ่าคุณคุณอาจจะเป็นครุฑคุณไปอยู่กับนาคราชคุณไปอยู่กับกินรีคุณอาจจะเป็นนาคราชคุณไปอยู่กับเหล่าครุฑ ซึ่งมันไม่ถูกกับคุณไงอยู่แล้วคุณก็มีแต่ทุกข์มีแต่โดนลุมอ่ะลุมสกรรมอ่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์พระเกศเข้ารอบนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ จะมีแรงมีพลังสูงนะคะเขาจะดลจิตดลใจและปรับเปลี่ยนชีวิตของคุณนะคะ นำพาคุณไปอยู่ในพงเผ่าของเทพหรือว่าพงเผ่าครุฑเหมือนคุณ พงเผ่านาคราชเหมือนคุณหรือว่าพาคุณไปอยู่กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขาเป็นเทพชั้นสูงทั้งหลายแล้วคุณก็จะได้รับการดูแลการปกป้องอย่างดีชีวิตคุณก็จะอยู่ได้อย่างมีความสุขมีความสุขมากๆเลย อีกสักหน่อยนึงเนาะ ไพ่เนี่ยมีแต่ดีๆอ่ะมันมีใบเดียวที่สองใบที่ไม่ดีก็คือ Knight of Swords กับ Eight of Cups เนี่ย คือคุณโดนจิกกัดคุณมีทะเลาะ มันก็ไม่ใช่ว่าเพิ่งทะเลาะนานมาแล้วอะไม่ว่าที่ทำงานหรือที่บ้านคุณก็แล้วแต่และสุดท้ายคุณอาจจะโดนบีบออกจากงานถูกไล่ออกจากงานถูกไล่ออกจากบ้านอะไรก็แล้วแต่นะแล้วคุณเนี่ยคอตกเดินออกมาเลยหอบแค่เสื้อผ้าออกมา <laughs> ข้าวของทั้งหมดที่คุณสร้างมามีมันไม่ได้เอามาด้วย ก็ไม่เป็นไรค่ะเขาบอกว่าต่อให้คุณไม่ต้องเอามานะ ดูวันข้างหน้าเงินคุณสิ คุณจะไปกังวลอะไรเนี่ยดูสิ คุณไม่ต้องพกมาสักบาทคุณก็ยังสามารถมีเงินเป็นร้อยร้อยล้านในวันข้างหน้าได้ เพราะวาสนาคุณจะมีอยู่แล้วบารมีเก่าคุณมีอยู่แล้วคุณไม่ต้องซีเรียสนะคะ6เหรียญมากับ The Hierophant เนี่ย The King of Pentacles น่ะบุญบารมีเก่าคุณสูงอยู่แล้วล่ะค่ะ ยิ่งถ้าคุณเป็นพงเผ่าของพวกครุฑหรือว่าพญานาคีนาคาน่ะ คุณมีทรัพย์สมบัติที่ติดตัวมาเยอะอยู่แล้วล่ะค่ะคุณไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวว่าจะตกอับเลย เพียงแต่ว่าคุณอาจจะอยู่ในที่ทำงานหรืออยู่ในสถานที่บ้านที่มันไม่ใช่พงเผ่าเดียวกับคุณน่ะ คุณก็เลยโดนเขาจิกจิกกัดกัดให้ไม่มีความสุขแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะพระเกศเข้าครั้งนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขา ขัดชีวิตคุณใหม่แล้วนะคะนำพาคุณออกจากจุดที่มันไม่เหมาะกับคุณมาสู่จุดที่มันเหมาะสมกับคุณนะคะดังนั้นคุณอย่าเศร้าอย่าเสียใจว่าชะตากรรมทำไมคุณเป็นอย่างนี้ทำไมคนรอบทิศถึงไม่รักคุณทั้งที่คุณทำเพื่อเขาทุกอย่าง แม้ยามที่เจ็บป่วยเขาก็ไม่ดูแลคุณนั่นเป็นเพราะกรรมเก่า วิบากกรรมเก่าที่คุณมีกับเขาแล้วมันเป็นช่วงที่คุณจะต้องชดใช้เขาให้หมดดังนั้นการเริ่มต้นชีวิตใหม่ในครั้งนี้ของคุณเนี่ยเท่ากับว่าคุณไม่ได้เอากรรมเก่ามาด้วยสุขภาพคุณก็จะดีขึ้นคุณก็จะไปชีวิตมีแต่การพัฒนาขึ้นอ่ะมีความสุขขึ้นอ่ะ แม่หมอก็ไม่รู้จะพูดยังไงเนาะ ก็ได้แต่บรรยายตามหน้าไพ่อ่ะอีกสักนิดนึงไหมอ่ะ ความรักเหรออยากได้ความรักใช่ไหมมีหรือเปล่าในตัวคุณเดี๋ยวดูซิแต่อย่างที่บอกดาวพระเกศส่วนใหญ่เป็นคนที่หาคู่ยากไม่ค่อยมีคู่อะค่ะ เหมือนแม่หมอเองเนี่ยไม่ค่อยมีคู่อะ ใครอยู่กับแม่หมอไม่ได้นะ คือมิจฉาชีพยังกลัวเสียงแม่หมอเลยไง <laughs> ประมาณนั้นแหละ กลัวว่าเดี๋ยวอยู่ใกล้แม่หมอแล้วเดี๋ยวเห็นผีนะคะ <laughs> ผีชอบมาอยู่ด้วย True Love True Love มา True Love มา Hanged Man แปว อ่ะโอเค <laughs> True Love ตามด้วย Hanged Man เลยนะคะ The Magician หนึ่งถ้วยQueen of Wands สำหรับบางคนที่อยากจะได้รัก อยากจะเริ่มรักครั้งใหม่คุณต้องไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณต้องไปขอกับ องค์ของคุณหรือหัวหน้าของคุณพงเผ่าหัวหน้าของคุณคุณเป็นครุฑก็ไปขอกับครุฑคุณเป็นนาคก็ไปขอกับนาคคุณเป็นเทพองค์ไหนก็ไปขอกับเทพองค์นั้นนะคะแล้วต้องรอคอยปาฏิหาริย์อย่างเดียวนะคะแม่หมอไม่ได้รับประกันว่าคุณจะสุขสมหวังในความรักเพราะเหมือนกับบางทีคุณอาจจะมีคู่ที่เป็นต่างภพภูมิกับคุณอะ มาหาคุณ ยิ่งดาวพระเกตเข้าหนุนนำเนี้ยโอกาสที่คู่ต่างภพภูมิจะเข้าหาคุณได้สูงเพราะมันเป็นช่วงเวลาที่เหมือนประตูสวรรค์มันเปิดอะอำนาจของสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะสูงสูงกว่าอำนาจของอธรรม อำนาจของสิ่งที่ไม่ดีจะอ่อนแรงเพราะฉะนั้นใครที่โดนคุณไสยอะไรเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะหลุดออกจากของได้ หรือถอนของช่วงนี้มีเกณฑ์ที่จะหลุดออกจากของได้หรือคนที่ มีบารมีสูงๆหน่อยมีเกณฑ์ที่จะหมดกรรมในรอบนี้นะคะแล้วผันชีวิตใหม่ไปสู่ในจุดที่ดีคู่ครองก็เหมือนกัน ถ้าคุณเป็นคนที่บารมีสูงมากคุณอาจจะไม่มีคู่เป็นมนุษย์เลยก็ได้นะคะ หรือว่าถ้าคุณมีคู่ที่เป็นคู่ต่างพงเผ่ากันอยู่ในรอบนี้พระเกศเข้ารอบนี้คุณอาจจะ หลุดออกจากคู่กรรมของคุณไปเลยก็ได้อย่างครุฑกับนาค โอ้โหจะมาแสดงความรักต่อกันเนี่ยสุดท้ายพิสูจน์ไม่ผ่านด้วยอารมณ์ของคุณมันแรงเหลือเกินอย่างเงี้ย มันก็เลยไปด้วยกันไม่ได้ก็อาจจะจบได้นะคะ แล้วก็หันเข้าสู่ทางธรรมได้นะ เอาเป็นว่า ในความรักอะ ไพ่ชุดนี้ไม่ได้รับประกันว่าคุณจะสุขสมหวังในความรักนอกจากคนคนนั้นจะเป็นคนที่องค์ของคุณหาให้คุณเอง หัวหน้าพงเผ่าของคุณหาให้คุณเองนะคะอันนั้นจึงจะมีเซอร์ไพรส์ในเรื่องของความรักของคุณเกิดขึ้น แต่ถ้าคุณจะไปคาดหวังความรักเหมือนมนุษย์คนอื่นนี่อันนี้บอกได้เลยว่าค่อนข้างจะยากนะในพื้นดวงคุณคุณไม่ได้จะใช่คนธรรมดาคุณน่าจะเป็นคนที่ถูกคัดสรรมาเพื่อหน้าที่อะไรสักอย่างหนึ่งก็แล้วแต่นะคะ แต่ว่าคุณมีหน้าที่ที่จะต้องมาปลดปล่อยกรรมหรือคุณอาจจะมาเปลี่ยนภพภูมิเพื่อเปลี่ยนภพภูมิสลัดกรรมทิ้งเข้าสู่ทางธรรม เรียนรู้ความรักแล้วก็ปล่อยวางความรัก ไม่ยึดติดในเงินทองไม่ยึดติดในทรัพย์สมบัติอะไรอย่างเงี้ยมาเพื่อที่จะปลดปล่อยกรรมเก่าแล้วมาเพื่อที่จะปรับภพภูมิของตัวเองก็เป็นได้นะไพ่มันลักษณะบอกแบบนี้ถึงแม้คุณจะเจอรักก็ไม่ได้รับประกันว่ารักน่าจะสมหวังอาจจะสุดท้ายกลายเป็นทุกข์ระทมขมขื่น แฮงแมนก็ได้หรือไม่งั้นรักของคุณก็จะต้องเป็นรักที่ คนละภพกับคุณนะคะแล้วเขามาติดแงกอยู่กับคุณน่ะ <laughs> เขาไม่ปล่อยคุณไปไหนคุณก็ต้องรอกลับไปหาเขาอยู่กับเขาอยู่ดีหรือไม่คุณก็อธิษฐานเขาอะค่ะเผื่อว่า 10-20 ปีข้างหน้าเขาอาจจะอนุญาตตอนอายุคุณ80เขาอาจจะอนุญาตที่คุณได้เจอคู่แท้สักคนหนึ่งที่เป็นมนุษย์ก็ได้นะคะเอามาทำไมแม่หมอเอามาจูงมือกันเข้าวัดได้ไงนะส่วนการงานของคุณไม่ต้องห่วงนะงานคุณจะมั่นคงคุณอาจจะมีเกณฑ์ได้รับไอเดียได้รับไอเดียในการทำอาชีพอะไรใหม่ๆนะคะซึ่งอาชีพนั้นอาจจะเสริมมูลค่าหรือว่าพัฒนาให้คุณเนี่ยมีเงินเป็นเศรษฐีร้อยล้านในวันข้างหน้าก็ได้กับกลุ่มคนที่คุณกำลังจะไปเจอใหม่ๆนะไม่ว่าจะเป็นงานใหม่ครอบครัวใหม่ที่ใหม่ๆก็ดีนะคะแต่ไปแล้วโชคดีโชคดีเปลี่ยนชีวิตใหม่เลยนะคะ ใหม่กิ๊กเลยแหละเป็นเพชรเม็ดงามที่มีคุณค่าในทุกๆที่และมีคุณค่าในตัวเองนะคะไม่ได้เหมือนชีวิตเดิมๆที่เป็นเพชรที่โดน กองขยะ คุมเอาไว้อะโดนโคลนคุมเอาไว้จนไม่เห็นนะคะมีแต่คนเหยียบย่ำมีแต่คนดูถูกดูแคลนให้คุณช้ำใจร้องไห้ทุกวันมันจะไม่มีวันนั้นอีกแล้วนะคะพระเกศรอบนี้มาเปลี่ยนชีวิตคุณใหม่นะ แล้วเราจะสรุป <laughs> หัวข้อยังไงดีละมันดีดีอะเนาะสรุปหัวข้อก็คือดาวเกตมารอบนี้มันจะ พลิกชีวิตคุณใหม่นะให้เป็นคนใหม่ คนที่โชคดีคนที่มีความสุขคนที่มีฐานะมั่งคั่งร่ำรวยแล้วกันเนาะ โอเคนะคะก็สุขสมตามหน้าไพ่นี้นะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ค่ะ